สวัสดีครับผมนายพิรภพ พันศรีนะครับผมอยู่สาขาการตลาดนะครับผมแรงบันดาลใจก็จะเป็นการชอบแต่งตัวนะครับผมการชอบเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมทำให้เรามีแรงบันดาลใจแล้วก็อยากให้ได้ขายของนะครับผมขายสินค้าที่เราชอบนะครับผม โดยธุรกิจที่จะทำก็คือขายเสื้อผ้านะครับผม ชื่อธุรกิจก็คือสไตล์แฟชั่นนะครับผม โดยธุรกิจของเราก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มีคุณภาพดี ราคาถูก ใส่สบายนะครับผม ระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับประเทศไทยนะครับผม และมีหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือกนะครับผม หลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับผม โดยสถานที่ตั้งก็จะมีหน้าร้านนะครับผม แล้วก็มี ทางออนไลน์นะครับผม โดยจะมีทั้งTikTok นะครับผม ใน Facebook นะครับผม ใน Lazada หรือใน Shopee นะครับผม โดยการตลาดของเราก็จะมุ่งเน้นไป ในอายุ 18 ถึง 35 ปีนะครับผม เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่มี สไตล์วัยรุ่นนะครับผม แฟชั่นนะครับผม แล้วก็อาจจะมีคู่แข่งทางด้านออนไลน์นะครับผม เพราะสื่อโซเชียลเยอะนะครับผม ทำให้คู่แข่งเราอาจจะไปก๊อปปี้เรานะครับผม เพื่อนำมาขายแข่งกับเรานะครับผม ส่วนร้านของเราก็จะมีทั้งโปรโมชั่นนะครับผม ส่งฟรีเมื่อซื้อครบ 500 บาท หรือ ซื้อ 5 ตัวขึ้นไปจะได้รับเสื้อฟรี 1 ตัวนะครับผม ขั้นตอนก็จะมีการนำขนส่งนะครับผม โดยเราจะ นำเข้าจากประเทศจีนนะครับผม โดยเสื้อผ้าที่ประเทศจีนมีราคาที่ถูกและมีสไตล์นะครับผม เหมาะสำหรับคนที่มีต้นทุนน้อยนะครับผม ทำให้เรา save ต้นทุนได้นะครับผม และทำให้เราได้ สินค้าเป็นจำนวนมาก เพราะในราคาที่ถูกนะครับผม โดยโครงการองค์กร ของผมก็จะเป็นผมเป็นคนดูแลนะครับผมและมี แอดมิน2คนนะครับผมเพื่อตอบกลับลูกค้าทางออนไลน์ หรือปัญหาทางออนไลน์ หรือปัญหาการขนส่งนะครับผม และมีคนขายหน้าร้านนะครับผม คนแพ็คสินค้าก็ต่อเมื่อ มีลูกค้าสั่งของทางออนไลน์มานะครับผม ส่วนสำหรับแผนการเงินนะครับผมก็จะมีต้นทุนนะครับผม เริ่มที่ 300,000 บาทนะครับผม โดยจะมีค่าเช่าพื้นที่นะครับผม 50,000 บาทนะครับผม ค่าอุปกรณ์นะครับผม 20,000 บาทนะครับผม และรวมทั้งค่าโฆษณานะครับผม 10,000 บาทนะครับผม ค่าจ้างลูกจ้างด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมีค่าสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนรายได้ของเรานะครับผมก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10,000 บาทนะครับผม ก็จะรวมเป็น 300,000 บาทต่อเดือนนะครับผม จุดคุ้มทุนก็จะอยู่ที่ 4 เดือนนะครับผม ส่วนความเสี่ยงก็อาจจะเป็นหน้าฝนนะครับผม ลูกค้ามาหน้าร้านไม่ได้นะครับผม ก็จะเป็นการให้ลูกค้าสั่งออนไลน์นะครับผม และทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ส่วนการจัดโปรโมชั่นนะครับผม ก็อาจจะมีโปรโมชั่นมาใหม่นะครับผม เนื่องจากหน้าฝนนะครับผม ก็อาจจะเป็นซื้อครบ 2 ตัวลดให้ลูกค้า 20% นะครับผม ทำให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาซื้อเราซ้ำได้นะครับผม ก็อยากให้ลูกค้ามาอุดหนุนสนับสนุนร้านนะครับผม โดยอาจจะเป็นร้านเล็กๆน้อยๆนะครับผม ที่มีต้นทุนไม่เยอะนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ